สวัสดีค่ะ สาวแป๋มคนโก้จ้า วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูมาชม ปลาหมึกค่ะ ปลาหมึกที่อร่อยกรอบ เนี่ยค่ะพี่น้องจ๋าปลาหมึกอันนี้คาดว่าจะเป็นของประเทศกรีกแลนด์นะคะกรีกแลนด์นะคะ กรอบมากนะคะ อร่อยมากนะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ สาวแป๋มก็ไปซื้อมาอยู่ห้าถุงนะคะ ก็กินไปแล้วเรียบร้อยสองถุงนะคะ ก็วันนี้ก็เลยอยากจะไปซื้อมาเก็บมาแช่ไว้ในตู้แข็งอีกนะคะ นี่เลยค่ะ ก็ได้มาห้าถุงนะคะ เขากรอบอร่อยนะคะ ปลาหมึกถุงนี้ราคาอยู่ที่เจ็ดออยเจ็ดยูโรสี่สิบเก้าเซนต์นะคะเจ็ดยูโรสี่สิบเก้าเซนต์นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ได้มาห้าถุงนะคะ ก็เพราะว่าเขาอร่อยก็เลยอยากจะไปซื้อมาตุนไว้นะคะ ของเก่าเหลืออยู่สามนะคะ ก็นะเพราะว่าทำอาหารแต่ละครั้งก็จะหมดไปแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเอาออกไว้แช่อ่าออกไว้ทำอาหารพรุ่งนี้ถุงหนึ่งนะคะ ก็นี่แหละนะคะ ก็ไปตลาดมาก็ได้สิ่งนี้ อีกสิ่งหนึ่งที่ได้เดี๋ยวนะคะ นี่คือปลาหมึกที่ได้นะคะเพื่อนๆค่ะห้าถุงค่ะห้าถุงนะคะ ก็เก็บสะสมไว้นะคะ <laughs> เก็บสะสมเลยทีเดียวนะ ก็จะเก็บไว้ในตู้แข็งนะคะ อยากจะทำยำ อยากจะต้มยำ อยากอะไรก็จะไปเอามาคาดว่านะคะ คาดว่านะอีกไม่นานก็คงจะหมดนะคะ เพราะว่าเป็นปลาหมึกที่อร่อยมากๆค่ะเพื่อนๆค่ะ อร่อยมากๆนะคะเจ็ดยูโรกว่านะคะ ก็ถือว่าโอเคค่ะ เพราะว่าของที่ร้านไทยของเรานะคะ ถุงหนึ่งนะก็จะประมาณ สิบสอง สิบสาม ยูโรนะคะ ก็จะประมาณนั้น ก็เลยเลือกเอาถุงละเจ็ดยูโรนะคะ ราคาก็ประมาณครึ่งหนึ่งก็เลยเอาแบบนี้มานะคะ แล้วก็ได้ปลาแซลมอนมาด้วยนะคะ นี่คือปลาแซลมอนนะคะ กะว่าจะทำอะไรกินพรุ่งนี้นะคะ ก็เลยติดมือมาด้วยนะคะ ได้ไหนๆก็ไปทั้งทีแล้วนะคะ ก็เลยคว้ามาได้นะคะ วันนี้ก็จะเป็นอาหารประเภทปลาปลากันนะคะ ก็ มารอลุ้นกันว่าพรุ่งนี้จะทำอะไรกินนะคะ จะตำจะยำ หรือ จะทำอะไรกันดี นะคะก็ นะคะตอนนี้นะคะ โลก ออยู่ใน ตอนนี้อยู่ในซูเปอร์มาร์ทนะคะก็จะมีอาหารประเภท ที่คนเอเชียชอบกินนะคะอย่างปลาหมึก นะคะอย่างกุ้งนะคะ เขาก็จะเอามาลงที่ซูเปอร์มาร์ทนะคะเช่น Lidl Markthal นะคะ แล้วก็ปลานิลนะคะไปหาซื้อได้ที่ Kaufland นะคะ ปลานิลก็ถูกนะถือว่าถูกนะคะเพราะว่าถูกตัวละสามยูโรนะคะถุงหนึ่งจะมีสองตัวแบบนี้นะคะ แบบสองถุง ถุงหนึ่งจะมีสองตัวนะคะ ราคาก็ประมาณหกยูโรนะคะก็ถือว่า ถูกใช้ได้เหมือนกันนะคะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้ก็สาวแปมก็ มา รายงานนะคะว่า วันนี้ไปซื้ออาหาร ได้อะไรมาบ้างนะคะก็จะ เป็น ประเภทปลานะคะปลาหมึก ปลาแซลมอนนะคะ ซื้อใส่ตู้เย็นไว้พรุ่งนี้นะคะจะทำอะไรกินนะคะมารอลุ้นกันนะคะเพื่อนๆค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ สาวแปมก็ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะขอบคุณมากมายนะคะสวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับสาวแป๋มคนโก้ด้วยนะคะเจอกันค่ะ